ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี นายพยัคฆพลรอดชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานี เป็นประธานโครงการสานสายใยค่ายปฐมวัยเพื่อลูกรัก ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีคณะครูบุคลากรและผู้ปกครองเข้าร่วมงาน นางสาวปิยนาถ กรือชากุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีกล่าวว่า โครงการสานสายใยค่ายปฐมวัยเพื่อลูกรัก เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับสถานศึกษา ในการช่วยเหลือให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องและสอดคล้องกันระหว่างบ้านและโรงเรียน การร่วมงานกันระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนให้ความสำเร็จ ซึ่งทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการร่วมมือกันระหว่างครูและผู้ปกครอง จึงจัดได้ให้มีโครงการนี้ขึ้นค่ะ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการส่งเสริมการแสดงออกอย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำรูปแบบกิจกรรมในค่าย ไปใช้พัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนและเครือข่ายผู้ปกครองเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี โดยการจัดกิจกรรมตามโครงการสานสายใยค่ายปฐมวัยเพื่อลูกรักในครั้งนี้ค่ะ ได้จัดให้มีกิจกรรมการแสดงจำนวน 18 รายการ นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็ก ผู้ปกครองและคณะครู ด้วยการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันในชั้นเรียน โดยมีเครือข่ายผู้ปกครองเด็กปฐมวัยเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 500 คนค่ะ